สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Bike Everything Thailand นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวเนาะเป็นแนะนำนะครับในการซื้อรถตลาดอย่างนี้มือสองนะครับ ซึ่งถ้าลองมองผ่าน GoPro นะครับที่ผมกำลังจะแพน รอบคันเนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่าผมซื้อรถมือหนึ่งใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วคันนี้เป็นรถมือสองนะครับที่ผมซื้อไว้ใช้เองนะครับ แล้วก็รถทุกคันเนี่ยที่ผมขายนะผมก็ใช้เองก่อนที่จะขายด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ช่องเราไม่ได้ขายรถอย่างเดียวนะครับ มีการ รีวิวนะครับข้อดีข้อเสียนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าไม่ได้รับสปอนเซอร์นะครับ ก็จะพูดกันอย่างตรงไปตรงมานั่นเองเนาะก็มาเข้าเรื่องกันก่อนเลยเนาะสำหรับคันนี้นะครับคือ Xmax300 นะครับ หรือจริงๆแล้วคันนี้เป็นโมเดลล่าสุด หรือเป็น All New Xmax300 นั่นเอง ก่อนหน้านี้จะมี Xmax300 ซึ่งจะไม่ใช่ Connected คันนี้จะเป็น Xmax Connected นะครับ ก่อนหน้านี้ลักษณะของเขาก็จะอวบๆหน่อยนะครับ ซึ่งคนเนี่ยให้ความนิยมมากเลย เพราะว่าเป็นรถที่เป็นมัลติฟังก์ชันมากๆนะครับ ก็คือ Yamaha Xmax นะครับ ทางค่ายของ Honda เนี่ยก็จะเป็น Yamaha เป็น Honda Forza ขออภัยนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ อันนั้นก็จะเป็นตัว 350 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว 300 ซึ่ง ผมบอกเลยระหว่าง2ค่ายเนี่ยแล้วแต่ความชอบนั่นเอง อ่ะวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะวิธีการดูรถมือสองนะครับ อย่างไรว่า รถอย่างรถตลาดเนี่ยแน่นอนนะครับว่าอย่าง Xmax เนี่ยจะมีคนเล่นเยอะ และพอมีคนเล่นเยอะแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้รถเดิม การซื้อขายเนี่ยเราจะเป็นกังวลมากนะครับ ในการซื้อขายรถเดิมๆใช่ไหมเพราะว่ารถเดิมๆเนี่ยใครที่อยากได้รถมือสองเนี่ยก็อยากได้รถเดิมๆทางนั้นถูกไหมครับ ซึ่ง สำหรับรถตลาด Xmax Forza พวกนี้นะครับ จะไม่ค่อยทำเดิมแล้วนะครับ ก็จะมีการทำข้างบ้างทำลูกบ้างทำอะไรบ้างนะครับ แต่วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ว่ารถใหม่ๆแบบนี้เขาทำอะไรไปบ้างนะครับ ที่ผมซื้อมามือสองเนี่ย นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับรีวิวข้อดีข้อเสียเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปพูดอีกคลิปหนึ่งนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะพูดถึงการเลือกซื้อรถมือสองก่อนเนาะ โอเคนะครับสำหรับรถตลาดอย่างเงี้ยเราเลือกซื้ออย่างไรล่ะทำไมเราต้องซื้อรถมือสองนะครับ แล้วทำไมเราไม่ซื้อรถมือหนึ่งไปเลยนะครับ แน่นอนนะครับ ซื้อรถมือสอง ขาดทุนแต่ขาดทุนน้อยกว่ารถมือหนึ่งซื้อรถมือหนึ่งนะครับ ราคาเต็มอยู่ที่190,000 189,000 บาทนะครับ บางคนนะครับรอรถไม่ไหวต้องจ่ายเพิ่ม 10,000 บาทนะครับ ประกันนู่นนี่นั่นก็คือ 199,000 บาทเกือบ 200,000 แล้วนะครับ แต่คันนี้ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าผมได้มือสองมาในราคา 160,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับ ซึ่งไมล์คันนี้ผมได้มานะครับวิ่ง ประมาณหลักร้อยกิโลนะครับ ไม่ถึงด้วยนะครับแต่ผมเลือกซื้อรถมือสองเพราะประหยัดไปถึง 30,000 กว่าบาทเลยนั่นเองนะครับ สำหรับผมนะครับการเลือกซื้อรถมือสองนะครับ ประหยัดไปได้ก็ถือว่าโอเคและไม่ได้คิดอะไรมากเพราะฉะนั้นมันก็จะมีร่องรอยเห็นไหมครับจากเจ้าของเก่า ตรงนี้นะครับร่องรอยตรงนี้ร่องรอยตรงนี้นั่นเองนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสเลยร่องรอยตามการใช้งานแบบนี้ไม่ผ่าเครื่องไม่ทำข้างผมโอเคหมดนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาเลือกดูว่าเราดูอย่างไรล่ะถึงจะเป็นรถที่เราสามารถยอมรับได้นะครับว่า เป็นรถมือสองที่สภาพดีไม่ทำเครื่องนะครับจากภายนอกที่ผมชี้จุดเมื่อกี้ให้ดูนะครับ เราสันนิษฐานเลยว่านะครับว่าเขาล้มทางด้านซ้ายมือเพราะร่องรอยพวกนี้จะอยู่ทางด้านซ้ายมือหมดเลยนะครับ ด้านขวามือเนี่ยจะไม่มีนะครับ อันนี้คือหนึ่งแหละเรายอมรับได้เพราะว่าผู้ขายเนี่ยขายอย่างตรงไปตรงมานะครับอันนี้เป็นอะไรที่ดีจะมีอีกกรณีหนึ่งที่ไม่บอกจุดพวกนี้นะครับแล้วก็พอเวลาเราไปดูรถเนี่ยโอ้โหเราเดินทางไปไกลนะครับแล้วก็ผิดหวังเพราะฉะนั้นถ้าซื้อขายอย่างตรงไปตรงมาผมว่าคนเลือกซื้อเนี่ยควรจะให้ความสำคัญตรงนี้ด้วยนะครับอย่าไปดูแต่เลขไมล์อย่างเดียวนะ หนึ่งภาพลักษณ์รอบรถการสันนิษฐานไปแล้วนะครับสอง เรามาดูว่ายางเนี่ยเป็นยังไงนะครับยางไม่ใช่พูดถึงยางแค่ในส่วนของยางของล้อรถนะครับแต่ยางเนี่ยผมพูดถึงยางของทั้งคันรถเลยนะครับซึ่งคันนี้มันเป็นยางเดิมแน่นอนนะครับ เพราะว่าดอกเนี่ยยังมีครบนะครับและผลิตตามปีด้วยซึ่งคันนี้เป็นปี23รถยังไม่ถึง1ปีเลยนะครับ ยางรถแล้วนะครับมาดูยางหลังยางหน้านะครับมีความสัมพันธ์ แบบนี้นะครับ เราก็จะมีเส้นอยู่ด้านในนะครับยังมีเส้นอยู่ด้านในแบบนี้อยู่นะครับและเส้นนี้มันจะหายไปประมาณ 1,000 กิโลซึ่งคันนี้ยังวิ่งไม่ถึงนะครับ มาดูยางด้านหลังกันบ้าง เช่นกันนะครับมีความสำคัญกันเพราะว่ายี่ห้อเดียวกันนะครับ คือ ถ้าสมมุติว่าไมล์เยอะๆเนี่ยเขาจะทำการเปลี่ยนยางให้เลยนะครับหรือดอกยางเนี่ยมันจะหายไปเลยนั่นเองนะครับ ใหม่ๆนะครับน้อยมากนะครับที่คนจะเปลี่ยนยางกัน นั่นเองนะครับ2นะครับยางปลอกแฮนด์ ลองสังเกตนะครับถ้ารถใหม่ๆเนี่ยปลอกแฮนด์จะลึกนะครับร่องของปลอกแฮนด์พวกนี้จะค่อนข้างลึกนะครับมีตุ่มสัมผัสเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจน แบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีการขี่ไปในระยะหนึ่งแล้วเนี่ยหรือกรอไมล์เนี่ย พวกเนี้ย นะครับจะ เขาเรียกว่าจะตื้นนะครับยางพวกนี้จะตื้นปุ่มพวกนี้จะสึกหรอนั่นเองนะครับ ปุ่มฟังก์ชันพวกนี้มันจะแบบมีการใช้งานบ่อยๆกดบ่อยๆมันก็จะมีการเจือจางไปนั่นเองนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ยางในส่วนที่3ยางรองเท้านี่สำคัญเลย ถ้าสมมุติว่าวิ่งเป็นพันโลเนี่ยยางรองเท้าพวกนี้จะสึกแล้วครับ พวกนี้นะครับแต่อันเนี้ยไม่มีความสึกนั่นเองเพราะฉะนั้น ความสัมพันธ์กันระหว่างยางรอบตัวรถเนี่ยค่อนข้างดีนั่นเองนะครับ ก็ ยางอีกตัวหนึ่งก็คือสำหรับ Xmax จะมีความพิเศษตรง ยางตรงนี้จะมีรูปิดนะครับจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับยางตรงนี้มันจะเป็นยางบางมากนะครับยางหูกระจกเนี่ยเพราะอะไรนะครับเพราะว่า ถ้าคนจอดตากแดดมันนานๆเนี่ยนะครับวิ่งไม่เยอะก็เถอะแต่จอดตากแดดเนี่ยตรงนี้จะซีดไวมากๆนะครับยางตรงนี้ ดูยางให้สัมพันธ์กันทั้งรถนะครับ3จานดิสเบรก ปกติ Xmax นะครับ ถ้าใช้เยอะๆนะครับจานเราลูดมือลูดเข้าไปด้วยผมมีรถมือสองค่อนข้างเยอะเนาะผมจะรู้นะครับว่าคันไหนนะวิ่งเยอะหรือวิ่งน้อยถ้าวิ่งเยอะเนี่ยเราเอามือลูดเข้าไปเนี่ยเราจะรู้แล้วว่า มันเขาเรียกมันไม่เรียบแต่เนี้ยมันเรียบมันมีรอยก็จริงนะครับรอยตามการเบรกก็จริงแต่มันไม่เรียบนะครับอ่ะแล้ว มันก็เปลี่ยนได้นี่พี่ใช่ครับมันจะเปลี่ยนหน้าหลังเลยไหมล่ะนะอันเนี้ยดูเรียบๆนะครับมาดูจานหลังกันบ้าง เช่นกันนะครับจานหลังเนี่ยปกติจะใช้เยอะกว่าจานหน้าอันนี้ยังดูเรียบๆอยู่เลยลองไปเปรียบเทียบกับรถที่วิ่งมาหลายหมื่นโลดูนะครับ ยางจานมีเหตุผลนะครับ จุดต่อไป อะไรล่ะ ที่แบบบ่งบอกถึงว่ารถไมล์เยอะแต่เขากอไมล์มา จุดต่อไปผ้าเบรกถ้าเรามองเห็นนะครับแต่เป็นจุดที่ค่อนข้างลึกผ้าเบรกเนี่ย นะครับ ลองสังเกตว่าถ้าเรามองข้างในไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าผมเห็นว่ามันยังหนาอยู่นะครับของอันนี้ ดูผ้าเบรกหลัง นี่นะครับคือผ้าเบรกเนี่ยจะต้องมีความหนานะครับเนี่ยนี่ยังหนาอยู่เลยยังเต็มอยู่เลยนะครับตรงนี้ นะครับก็ถ้าเป็นผ้าเบรกอื่นที่ไม่ใช่ของ Yamaha มันก็จะมีสีอย่าง Honda ก็จะมีสีนะครับอย่าง แบรนด์อื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินใช่ไหมฮะตรงเนี้ย สำคัญนะครับผ้าเบรก 4ผ้าเบรกแล้วนะครับ5พวกท่อน้ำพวกนี้นะครับมันจะต้องอ่อนแบบมันไม่แข็งอ่ะอันเนี้ยก็คือมีความแข็งแต่ว่าไม่ได้แข็งมากนะครับแข็งนิดหน่อยนะครับแต่ก็มีความอ่อนด้วยเพราะว่าถ้าอย่างพวกสายน้ำมันเครื่องนะครับสายหม้อน้ำเนี่ยถ้ามันแข็งเนี่ยแสดงว่ารถเนี่ยผ่านการใช้งานมาเยอะแล้วนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีอะไรอีก ก็ โดยปกติประมาณนี้นะครับน้ำมันถ้าจะให้ลึกซึ้งเข้าไปอีกพวกน้ำมันบงน้ำมันเบรกพวกนี้นะครับมาร์กโน่นนี่นั่นนะครับรถเดิมไม่เดิมนะครับและ ทำยังไงอะพี่รู้ว่าเครื่องเดิมหรือไม่เดิม โหอันนี้ก็พูดได้เลยว่ายากนะครับว่าจะดูอย่างไร ผมแนะนำตรงนี้นะครับส่วนมากนะครับ Xmax เนี่ยจะทำการรื้อพวกนี้ออกหมดนะครับเพื่อที่จะให้ความสวยงามใช่ไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเขาก็จะน็อตอย่างพวกนี้นะครับก็จะมีการคลายหัวน็อตเนี่ยมันจะเปลี่ยนนะครับถ้าสมมุติว่าน็อตที่เคยแกะแล้วเนี่ยอย่างน็อตกรองตรงนี้ นะครับก็จะมีการแกะแต่คันนี้วิ่งยังไม่ถึง1,000 โลไม่จำเป็นต้องแกะเปลี่ยนไส้กรองนะครับเพราะฉะนั้น เขาจะไม่มีรอยนะครับเอาเขาเรียกว่าลองดูสังเกตดีๆการเอาสกุไลเนี่ยไปขันออกนะครับถ้ามีสกุไลขันออกเนี่ยมันก็จะมีรอยหัวน็อตสีหัวน็อตนี่ก็จะเปลี่ยนไปนั่นเอง นะครับ ตรงนี้ ที่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเนี้ยน็อตโช้คอย่างเงี้ยครับผมเปลี่ยนโช้คหลังไปเห็นไหมฮะมันก็จะมีรอยในส่วนของการใส่บล็อกหรือการประแจจับอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยมันก็จะไม่สดเท่ากับน็อตพวกนี้ นี่น็อตนี้พวกนี้นะครับ คือน็อตพวกนี้ดูได้เลยนะครับ ลึกเข้าไปอีก ทำยังไงพี่แค่กองน็อตเหรอไม่ใช่นะครับเราดูลึกเข้าไปกว่านั้นอีกนะครับเราดูเข้าไปไส้ในนะครับว่าโอ้มันเป็นไงมันสดใหม่บ้างไหมนะครับซึ่งคันนี้นะครับค่อนข้างสดใหม่ดูอย่างน็อตพวกนี้นะครับไม่เคยแกะนะครับดูน็อตพวกนี้นะครับ อย่างเงี้ยเป็นหลักนั่นเองคือเราใช้การสันนิษฐานมากกว่าการรู้ความจริงเพราะว่าการรู้ความจริงเนี่ย มันจะน้อยนะครับอย่างผมเนี่ยซื้อขายอย่างตรงไปตรงมารถของผมจะขายไม่ค่อยได้ดีเพราะอะไรเพราะว่าผมบอก กับคนที่ซื้อของผมเนี่ยผมบอกกันตรงๆนะครับว่ารถผมมีตำหนิตรงนี้ตรงนี้นี้นะบางคนเนี่ยจะรับไม่ค่อยได้กันนะครับแต่จะไปตายน้ำตื้นกันตรงที่ว่ากอไม้นะครับแต่สภาพรถไม่สัมพันธ์กันเลยนะครับ แต่ว่าคนเราชอบดูเลขไมล์ซึ่งคนไทยจะเป็นประมาณนี้นิยมดูเลขไมล์เป็นหลักแต่ไม่ ดูในส่วนของ เขาเรียกว่าสภาพรถนะครับผม ปกติ ซื้อรถมือสองไม่เคยซื้อรถมือหนึ่งในชีวิตนี้ไม่เคยมีรถมือหนึ่งเลยผมจะดูรถมือสองทางนั้นนะครับถ้าเลขไมล์เนี่ยเยอะผมไม่ซีเรียสเพราะว่ารถเนี่ยออกแบบมาให้วิ่งเป็นแสนกิโลนะครับเพราะฉะนั้น ปัญหาหลักๆเลยนะครับที่จะต้องดูกันหนึ่งนะครับ คือ ในส่วนของ การสันนิษฐานรอบรถนะครับว่าเป็นอย่างไรเพราะว่าอย่างเนี้ยรอยตรงเนี้ยเจ้าของเก่าเขาก็บอกผมตรงๆนะครับว่าเขาเป็นผู้หญิงแล้วเขาก็ล้มมาซึ่งผมโอเคนะผมรับได้กับรอยพวกนี้นะครับอย่างรอยพวกเนี้ย แต่บางคนเนี่ยไม่นะเขาเปลี่ยนนะครับเขาเปลี่ยนยกชิ้นนะครับไม่งั้นเขาก็เอาไปทำสีนะครับมันก็จะไม่ได้เป็น original หรือไม่ได้เป็นเดิมนั่นเองเนาะ ตรงเนี้ย พวกรอยพวกเนี้ยนะครับซึ่งเราซื้อรถมือสองเนี่ยราคาเนี่ยอย่างปัจจุบันเนี้ยผมขายรถ มือหนึ่งเนี่ย260,000เจ้า Royal ขออนุญาตพูดถึง Royal Interceptor นะครับ Royal Enfield Interceptor มือหนึ่ง260,000มือสองที่ผมขายอยู่100,000 บาทมีร่องรอยเหมือนกันเนี่ยนะครับ แต่ ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนติดต่อมาเพราะว่ามีร่องรอย กับเลขไมล์เยอะนั่นเองนะครับประหยัดไปถึง160,000เลย แต่ทุกคนยังกังวลเรื่องเลขไมล์อยู่แต่ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับไม่เป็นไร แต่อย่าไปโดนหลอกก็พอ อย่า คิดว่าการที่โดนกรอไมล์เนี่ยมันจะเป็นเรื่องดีนะครับกรอไมล์ไมล์น้อยก็ดีไมล์น้อยจริงๆอย่างคันนี้ก็ดีเพราะผมดูแล้วสภาพรวมมันสัมพันธ์กันแต่ถ้าเราไปรู้ความจริงในอนาคตเราจะเสียใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซื้อขายกันแบบเปิดเผยนะผม 2 ยางรอบรถล้อหน้าล้อหลังนะครับยางพักเท้านะครับในส่วนของ ยางหูกระจกยางปลอกแฮนด์นะครับยางทุกอย่างเลยนะครับที่จะต้องดูนะครับให้มันสัมพันธ์กันในไมล์ตรงนั้น 3จะเป็นจาน หน้าหลังนะครับจานหน้าหลังจะต้องไม่เป็นรอยมากจะต้องไม่เบี้ยวไม่คด นะครับจะต้องเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าลื่นๆนะถ้าวิ่งน้อยๆมันจะลื่นแล้วเราลองวิ่งไปดูรถเวฟรถสกูปปี้เราก็ได้นะครับ ถ้าวิ่งกันเยอะๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันเขาเรียกว่า มันจะสึก เขาเรียกว่ามันจะเป็นรอยแหละแต่ว่าพอเอานิ้วลูบเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะมีร่องรอยของการใช้งานที่เยอะนั่นเอง4พวกผ้าเบรกอะไรพวกนี้นะครับ พวกผ้าเบรก ต่างๆเนี่ยถ้าเป็นของเดิมเนี่ยมันจะไม่มีสีสันอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าเป็นของแต่งเนี่ยก็จะมีสีสันเข้ามาเพิ่มเติม 5มีอะไรอีกน็อตต่างๆนะครับที่เคยแกะ เพราะว่าน็อตต่างๆนะครับที่เขาแกะเนี่ยมันจะมีการ burn ของหัวน็อตเพราะฉะนั้น ถ้ารถเดิมๆมันจะต้องไม่ burn นะครับไม่ burn น็อตทุกอย่างมันจะต้องไม่ burn นะครับมันจะอยู่ตาม mark ของมันเป๊ะๆนะครับ มันต้องใสๆ6อะไร เรามาดูใต้เบาะ ใต้เบาะ Xmax เนี่ยดูได้อย่างชัดเจนนะครับใต้เบาะ Xmax ทำไมถึงดูได้อย่างชัดเจนมันเป็นพลาสติกพอมันเป็นพลาสติกแบบนี้ไม่มีเบาะหุ้มหรืออะไรหุ้มนะครับมันจะเขาเรียกว่าวางของมันจะมีร่องรอยตามการใช้งานนะครับแล้วพวกเนี้ยด้วยความที่มันโดนความร้อนถ้ารถวิ่งมาเยอะๆเนี่ยมันจะซีดมากๆนั่นเองนะครับตรงนี้ สติกเกอร์นี้คันนี้เขายังอยู่เลยนะครับ <laughs> ค่อนข้างครบถ้วน อ่ะ สุดท้ายผมอยากให้ดูสำหรับ Xmax Connected ชั่วโมงการใช้งานของรถนะครับ อย่างคันนี้นะครับ คันนี้ผมได้มานะครับแล้ววิ่งไป ก็ประมาณสัก เดี๋ยวนะ คือฟังก์ชันเขาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ อ่ะไมล์รวม ตอนเนี้ยนะครับมันอยู่ที่919 911 19 กิโลนั่นเองนะครับ แล้วผมอยากจะให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับตรงที่ว่า มันสามารถเช็ค มันสามารถเช็คชั่วโมง trip time เนี่ยครับคันนี้คือมีการวิ่งมาทั้งหมด 37 ชั่วโมงการใช้รถนะครับ 23 นาทีนั่นเอง เนี่ยอันนี้นะครับตรงนี้สำหรับ Xmax Connected เนี่ยเราสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับ คือทำไมผมต้องพูดถึงการซื้อรถมือสองด้วย ผมต้องพูดถึงอย่างมากเลยนะครับสำหรับ Xmax รถตลาดอย่างนี้ เพราะอะไร เพราะส่วนใหญ่เนี่ยมีการขายกันนะครับ แล้วก็อะไหล่มันเยอะมากๆนะครับอะไหล่สำหรับ Xmax Forza ในปัจจุบันเนี้ยผมพูดได้เลยว่า เยอะเยอะมากถึงเยอะมากที่สุดนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้สร้างตึกด้วยราคาเนี่ยถูกอะไหล่แต่งเยอะอะไหล่เดิมเยอะ แบบซื้อขายมาก็เยอะนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลือกซื้อรถสักคันหนึ่งผมแนะนำนะครับด้วยความคิดของทาง Bike Everything Thailand อย่าเลือกซื้อรถที่เลขไมล์ตัดไปก่อนนะครับ ซื้อรถ อย่าเลือกซื้อรถที่เลขไมล์กับตำหนิ ถ้าเราต้องถามใจตัวเองก่อนว่า ถ้าเรายอมรับตำหนิได้ยอมรับเลขไมล์ได้ ก็โอเค เราคิดแบบนี้ และหลังจากนั้นเราไปดูสภาพรวมของรถนะครับ เราถึงจะได้รถที่ดีที่สุดสำหรับเรานะครับ เพราะว่ารถมือสองจริงๆดูไม่ยาก หรือจริงๆรถมือหนึ่งอ่ะก็มีตำหนิมานะ เอาจริงๆแล้วอ่ะหมายถึงตำหนิการจูง การลาก การใช้อะไรประมาณนี้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนที่เขาจะมาโชว์รูมอย่างผมเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมการมีค่าใช้จ่ายในการวิ่ง มาที่จังหวัดของผมเนี่ยก็มีนะครับมีการขนย้ายมีนู่นนี่นั่น มีการกระทบกระเทือนบ้างเล็กๆน้อยๆซึ่งคนแถวนี้เขาไม่ซีเรียสกันผมเองไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับสำหรับรถที่มีตำหนิ แต่รถที่ผมซีเรียสก็คือรถที่มีการทำเครื่องมานะครับ มีการไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ไม่ตรงรอบตามกาลเวลาหรือตามอายุของมันนั่นเอง คือพวกนี้ผมจะซีเรียสรถสำคัญหลักๆ หัวใจของเขาคือเครื่องยนต์นะครับ accessory ภายนอกเนี่ยเราสามารถปรับแต่งแก้ไขเปลี่ยนแปลง custom ได้นั่นเอง วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพูดเยอะไปด้วยนะครับ แต่ว่าใจความสำคัญของ Bike Everything หรือของผมเนี่ยอยากจะให้ทุกคนไม่โดนหลอกนะครับสำหรับรถมือสอง ที่มีคนเล่นเยอะแบบนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปหน้านะครับ ก็จะมาพูดถึงในส่วนของทำไมต้องเป็น Xmax ข้อดีข้อเสีย แล้วทำไมไม่เป็นอีกค่ายหนึ่งล่ะ อะไรแบบนี้ คลิปหน้าจะมาพูดถึง วันนี้การดูรถมือสองขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับฝากเพจ Bike Everything Thailand นะครับ TikTok Bike Everything Thailand แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย